สวัสดีครับ ผมบากิโอนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Plants vs Zombie นะฮะ อันนี้เป็น patch มันน่าจะเป็น patch เสริมของมันนะ เป็น Merry Christmas to you นะครับ โอเค เรามาลอง cast เล่นเกมบ้านๆกันนะ ให้เราพิมพ์ชื่อนะครับ ก็บากิโอเลยครับ โอเค เข้าไหน Start Adventure ครับ มือเขียว เดี๋ยวฮักเราตายแล้วไงวะเนี่ย มามือเขียวเลย นี่ผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะ เพิ่งโหลดเสร็จเมื่อกี้ก็ เล่นเลย เคยเล่นภาคก่อนๆมาบ้างนะครับ แต่อันนี้เป็น patch เสริมฮะ ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่า โอเค ที่บ้านเราครับ บ้านบากิโอ มีผีประมาณ 5-6 ตัวฮะ อุ้ย อ๋อ มันไอ้นี่นี่หว่า เป็น พื้นนี่เป็นเหมือนกับพื้นหิมะนะครับ เฮ้ย เก็บ อ๋อ นี่เป็นดวงคล้ายๆกับแสงอาทิตย์ฮะ เก็บแสงอาทิตย์เพื่อที่จะ เป็นเงินนะ เอาไว้ซื้อพวกต้นไม้ต่างๆเพิ่มขึ้นนะ ให้เราซื้อเพิ่มครับ นี่เหมือนแรกๆเราสอนเราเนี่ย ยิงมัน อุ้ย ยิงมัน อ๋อ ลูกกระสุนที่ยิงก็เปลี่ยนจาก เมล็ดถั่ว เมล็ดทานตะวันก็จะกลายเป็น คล้ายๆกับ โอ้ลูกอม candy อะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ แรกๆก็ไม่ค่อยมีอะไรฮะ แรกๆเหมือนกับมันให้เราสอน มันจะสอนเราฮะ ยังไม่ค่อยมี อะไรน่าตื่นเต้น โอเค Final Wave Final Wave ถ้าเป็น Final Wave ขึ้นมาคือว่าจะเป็น คล้ายๆเป็นบอสของแต่ละด่านนะฮะ มันก็จะ อึดมากกว่าเดิมหรือเป็นตัวพิเศษที่แตกต่างจากตัวอื่นๆนะครับ เราได้มาแล้ว ได้ทานตะวันสีฟ้ามาฮะ ไม่รู้ว่ามันจะช่วยอะไรเรา next level ไป บ้านเรา โอเค โอ้โห รอบนี้เริ่มเยอะแล้วครับ หลายตัวแล้ว นี่แหละ โห มันไม่น่าปรับให้เป็น นี่มันช่วยอะไรวะเนี่ย อ๋อ เหมือนป้องกันนะฮะ ใช่หรือเปล่าวะ เราก็ไม่รู้เรื่องด้วย อ๋อ เป็นตัวปล่อย ปล่อยพลังงานแสงอาทิตย์มานะครับ คล้ายๆตัวผลิตตังค์นะครับ เอาง่ายๆ ถ้าพูดแสงอาทิตย์แล้วคนไม่เข้าใจ เดี๋ยวลองนะ ว่ามันจะมาจากเลนไหน ต้องสร้างไว้ข้างในนะ ไอ้ทานตะวันสีฟ้า เพื่อป้องกันซอมบี้กัดนะครับ โอเค เริ่มเยอะแล้ว สร้างอีก สร้างเยอะๆ ถอนได้วะ ถอนไม่ได้นี่หว่า กะว่าจะถอนทิ้งซะหน่อย มาแล้วผีมาเลนกลางก็สร้างเลนกลางก่อนเลย ปักหูลิ้นมันห้อยไปเลยเว้ยเฮ้ย เหมือนเดินมาไกลนะมันเดินมาจากแค่ตรงนี้เองนะเนี่ย สร้างไว้หลายอันครับ โอ้ยห่าเอ้ยกดผิดเฮ้ยไปวางตรงนั้นอีกสวยแล้ว เฮ้ย งั้นปล่อยให้มันตายไป โอเคเก็บ แดกไปมึงแดกไป ไม่น่ากดผิดเลยเราพลาดเลย โดนลูกอมยิงตายเลยนะผีเนี่ย วิธีตายอย่างแรกครับแขนหลุดครับ แขนหลุดเสร็จอะไรต่อ คอหลุดครับ คอหลุดแล้วเข่าทรุด เกมไม่มีอะไรเลยเนี่ย ปลูกต้นไม้ไปเรื่อยเปื่อย มันตรงไหนเนี่ยเกมนี้เหมาะสำหรับเด็กๆฮะแล้วก็ผู้หญิงนะผู้ชายอย่างเราก็ไม่ได้จะเพลิดเพลินอะไรกับเกมนี้เลยนะ หรือว่ามีคนเพลิดเพลินกับเกมนี้วะเนี่ย มันมีอยากเห็นหน้าเหลือเกิน ไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ยยิงปัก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 เสียเวลาการทำมาหากินมากเลยเนี่ย โอเค The Hard Wave of Zombie is อะไรวะเนี่ย approaching โอ้ยช่างแม่งทำเป็นกระแดะพูดภาษาอังกฤษเก่ง เฮ้ยถือปืน อุ้ยอ๋อนี่พวกแบบมันพาลูกน้องมา ถือธง เอ้าเชี่ย <laughs> ถือธงสมองมาไปเลย พูดไม่ทันขาดคำมีแค่นี้ทำเป็นเจ๋ง เจอต้นไม้กูนี่ต้นปากจู เฮ้ยเราได้อะไรมา อันนี้พวกไอเทมอะไรใหม่ๆก็จะเป็นใหม่หมดเลยนะใน patch เสริมคริสต์มาสนี้นะครับ นี่ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้าง อ๋อมีตัวใส่หมวกกลวยมาเพิ่มขึ้นมา อย่างแรกก็เหมือนเดิมนะครับปลูกต้นทานตะวันไว้ก่อนทางนี้เอาไว้ในสุดแล้ว เมื่อกี้โง่ไปวางข้างหน้าเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวต้องลองกับตัวนี้ cherry bomb อ๋อ cherry bomb ก็เหมือนประมาณว่าถ้ามาเยอะๆแล้ว เหมือนกับเราจำกัดหรือว่ากำจัดวะกำจัดไม่หมดแล้วก็วางไว้ใกล้ๆแถวๆด้านหน้าเพื่อที่จะระเบิดทิ้งให้หมดนะครับ ปลูกต้นทานตะวันฟ้าต่อฮะเอาไว้ด้านในดีสุด เฮ้ยวางไว้เลยแม่งมาแล้วนี่ว่าลืมเลย ยิงไป ยิงไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวแขนมันก็หลุดแขนหลุดแล้วก็คอหลุดคอหลุดแล้วเข่าทรุด ไม่มีอะไรเลยนะเกมนี้ ไม่รู้จะโหลดมาเล่นทำไมไม่มาเลนกลางแล้ว เร็วผลิตไวๆหน่อยเดี๋ยวยิงไม่ทัน แรกๆก็น้อยๆนะ เดี๋ยวเราเล่นสัก 5 ด่านนะ แล้วก็จะพักก่อนกับคลิปแรกนะครับ กับเกม Plants vs Zombies นะครับ เอามันจบไปทีละ step step ฮะ แรกๆมันอาจจะไม่ค่อยมีอะไร หลังๆมันอาจจะมีก็ได้ เราคอยติดตามชมกันไปเรื่อยๆ โอ้ไม่มีอะไรเลยเนี่ย ไม่มันเลยเนี่ย แต่สีพื้นนี่ทำมาค่อนข้างจะเลวร้ายมากนะ สว่างเกินไปนะครับ เฮ้ยตัวนี้มันน่าจะตายยากนะเนี่ยตัวหมวกกลวยเนี่ยเขาใส่หมวกคริสต์มาสกันแล้ววันนี้มันใส่หมวกกลวย เอาอะไรมาคิดวะเนี่ย ดูลิ้นมันดูลิ้นมัน <laughs> ลิ้นห้อย <laughs> เฮ้ยมาด้านบนอีกแล้ว เฮ้ยตอนแรกลิ้นยังไม่ห้อยเลย ยิงไปยิงมาลิ้นห้อยจ้ะ โอ้ย เลอะเทอะชิบหาย เอ้ยมันตัวนี้ลิ้นไม่ห้อยวะอ๋อมันแล้วแต่บางตัวนี่หว่า เหลือกี่ตัววะเนี่ยกว่าจะหมดเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองใช้ cherry bomb ให้ดูนะ ว่าศักยภาพมันจะเลวร้ายขนาดไหน เดี๋ยวรอให้ซอมบี้มาเยอะๆก่อนนะ อ๋อมันโหมันหยุดยิงไม่ได้ด้วยนี่หว่า ตั้งแม่งด้านหน้านี่เลย เอาเชี่ยยังไม่มานี่หว่า นึกว่ามันจะมี delay กดโหเสียเงินฟรี150 บาท ผมไม่น่าเลยแม่ง เราไม่รู้นี่หว่าว่าใช้แล้วมันระเบิดเลยเรานึกว่ามันจะเป็นแบบใครมาใกล้ๆแล้วมันจะระเบิด Final Wave ครับ มาแล้วถือธงไตลงสมองมาอีกแล้ว มาตายแท้ๆตัวแรกเนี่ย ตายห่าไปแล้วจะถือธงมาทำไมวะเนี่ยเอ้ยอย่าเพิ่งรีบตายผมจะใช้ cherry bomb อีกรอบนึง ไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเราได้ใช้กันอย่างแน่นอนไม่มีผิดหวัง อะไรวะโหผีสองตัวนี้ไม่ลิ้นไม่ห้อยเลยอะ นายไม่ work เลยเอ้ยได้อะไรมาวะเนี่ย เหมือนเป็นถั่วเมล็ดถั่วสักอย่างฮะ มีลูกกับตา สองคน มีลูกกับตา โหมุกแป๊กมากเลยอะ <laughs> เงียบครับสงสัยไม่ช็อต โอ้นี่เริ่มเป็น5เลนแล้วฮะเริ่มจะไม่ธรรมดาแล้วหลังๆเนี่ย แรกไม่มีนะปลูก ต้นไม้ครับไว้ ด้านหลังฮะ เพื่อที่จะได้เงินเยอะๆวอลนัทอ๋อวอลนัทมันเหมือนเป็นกำแพงฮะ โอ้โห นี่มันแปลศัพท์ตรงตัวนะฮะวอลนัทวอลคือกำแพงฮะ นัทก็คือถั่วกำแพงถั่วนะครับ แดกเข้าไปแดกถั่วไปก่อนแดกถั่วไปสัตว์ ปาก ปากเอ้ยถั่วเราอึดเหมือนกันนะเนี่ย โหแต่หน้าตาวิงวอนมากเลยอะ หน้าตาบอกอย่าแดกกูเลยอย่าแดกกูเลย ดูตามันคนดูดูตามัน ดีใจดีใจ อ๋อพอไม่โดนแดกมันจะโยกไปโยกมาพอโดนแดกก็ตาตะลึงอะ โอ้โหแรกๆเราไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เหมือนกับให้เราวางแผนไว้ก่อนนะว่า เราต้องสร้างอะไรบ้างฮะ เดี๋ยวสร้างถั่วไว้อีกครับสร้างเพิ่ม ดูฮะ <laughs> พอมันไม่โดนกัดเนี่ยมันล่าเริงฮะ <laughs> เดี๋ยวพอโดนกัดนะฮะ เรียบร้อยโดนแดกแล้วพวกนั้นแงบนิ่ง <laughs> นิ่งไม่พอหน้าตาโคตรวิงวอนเลยอะ <laughs> เฮ้ย เกมอย่างนี้ก็เล่นหาได้เว้ย <laughs> โอเคเราสร้างปืนไว้ทุกอันก่อนนะ ปืนกระบอกนั้นสำคัญที่สุดเฮ้ยจะยิงทันไหมเนี่ย เฮ้ยชิบหายแล้ว ยิงมันเร็วๆหน่อยเฮ้ย เฮ้ยเหมือนไม่ทันนะเนี่ยชิบหายแล้วไง โอ้ชิบหายแล้วว่า เฮียจะแพ้ด่าน4วะเนี่ย สวยแล้วเรา เอ้ยจริงนะเนี่ยคนดูเราจะแพ้กันด่าน4เนี่ย โอ้ยเฮียผีเข้าแล้ววางระเบิดทันวะไอ้ไม่ได้ กลายเป็นผงธุลีในนับวินาทีนั้น โหชิบหายแล้วสวยเลยเรา โดนแดกไปแล้วเลนหนึ่ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสร้างใหม่ได้ฮะ อย่างแรกเอาปืนมาก่อนเลยเดี๋ยวแม่งไม่ทันกินอีก โหเสียเวลาเนี่ยสร้างไว้ก่อนดีกว่า วอลนั้นนี่สำคัญนะฮะ เพื่อป้องกันผีมาไวเหมือนเมื่อกี้ เมื่อกี้ถ้าเราไม่ได้สองพี่น้องตระกูลเชอรี่นะตายห่าไปแล้วเนี่ย จบเกมด่าน4ชิบหายเลยเนี่ย ไอ้ห่าเล่นเกมมันจะอ่อนอย่างแพ้ด่านง่ายๆ เฮ้ย เร็วเร็ววอลนัท มีดีเลย์หน่อยนะ เดี๋ยวเราต้องสร้างปืนเพิ่มดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวเราแพ้แน่นอน เอาวอลนัทมาก่อนแล้วก็สร้างปืน โอเค ยิงมันไวๆหน่อย หัวนั้นเราจะถูกกินไหมเนี่ย นี่ได้มาแล้ว ยิงกันป๊อกๆหลังๆนี่เริ่มมันแล้วมือเราเริ่มเป็นระวิงนะฮะเริ่มจะทำอะไรไม่ถูกนะสมองนี่ พูดถึงเกมนี้ก็ใช้สมองเหมือนกันนะคิดวางแผนอะไรเงี้ยเหมาะสำหรับเด็กอายุ 3-4 ขวบขึ้นไปนะครับ <laughs> จะพูด 3-4 ขวบขึ้นไปทำไมมาหาทำไมเอ้ยทำไมวะเนี่ย พูดเด็กอายุ3 ขวบขึ้นไปก็จบแล้วอุ้ยรอบนี้มาข้างล่างนี่ว่า นี่โอ้โหเราจะใช้ลูกเชอรี่โชว์นะครับ โชว์คนดูนะว่าศักยภาพจะแรงขนาดไหนเมื่อกี้เกียร์มาได้ ว่ามันจะเป็นหมู่หรือเปล่าฮะไอ้ลูกเชอรี่เนี่ย โอ้ยเร็วอีก25 บาท อีก25 บาท ได้แล้ว วางแม่งนี้เลยโอ้ไม่ทันแล้วอะ อ๋อมันโดนเป็นวงกว้างนะวงโดยรอบด้วย โอเคเราได้ อะไรวะเนี่ยเสียมหรือจอบวะเนี่ย <laughs> มันเสียมหรือจอบวะเนี่ยเหี้ยปลายโคตรแหลมเลย <laughs> เฮ้ยเสียมอ๋อนี่มันโอ้ยมีคนลุงซานต้ามาช่วยแล้วครับ อะไรอะ แปลไม่ถูกครับกดคลิกคน ไอ้เหี้ยแพมอะไรวะ อ๋อ อ๋อให้เราขุดนะฮะอ๋อมันเป็นตัวทำลายแบบว่า สิ่งไหนที่เราบางทีเราวางผิดไปแล้วก็ทำลายมันได้ครับ นี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยคืออะไรอ่ะเราไม่เข้าใจเท่าไหร่ ไม่อันนี้คือให้ทำอะไรอ่ะเราไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ อ๋อ เหมือนเป็นโบลิ่งนะ โหเอาคนนี้อะไรเฮียเอามาทารุณแท้ๆเลยเนี่ยรอบที่แล้วก็โดนแดก รอบนี้จับมาโยนเล่นอีกโอ้ย แม่งไม่น่าเกิดมาเป็นวอลนัทเลยเป็นวอลนัทยังไงก็ผิดนะ เฮ้ยได้ลูกแดงลูกแดงคืออะไรวะ ระเบิดแล้ววะน่าจะระเบิดนะเพราะ นั่นไงว่าแล้ว <laughs> ดำ <laughs> เฮ้ยมันดีว่ะเนี้ยเหมือนเล่นเกมแบบมินิเกมนะ เรามันนะแต่น่าสงสารลูกวอลนัทมากเลยดูมันกิ้งไปแบบโอ้ยกูจะไปเจออะไรไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว จะทำสไตล์ให้ดูนะครับผู้ชม รอมันมาเยอะๆก่อนเลือกเลนให้ถูกที่ก่อน น่าจะเป็นเลนนี้นะแล้วให้มันเด้งไปข้างบนนะ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไม่ทันนะ ปึ๊กปึ๊กเป็นไงตัวที่สองไอ้เหี้ยมาแล้วปึ๊กโอ้โหมันลงล่างอ่ะไม่ขึ้นบนให้เราอ้าวไม่ตายนี่หว่า นี่แล้วไม่ทันแล้วเรา นี่เดี๋ยวรอคนนี้ก่อนฮะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะระเบิดหมู่ให้ดูนะเดี๋ยวเล็งตำแหน่งดีๆก่อนนี่มาเป็นหมู่ฮะ เราจะทำการระเบิดหมู่ให้ดูครับ ผมไม่มีตัวลิ้นห้อยเลยอะกะจะเอาตัวลิ้นห้อยก่อนเนี่ยแม่งไม่มีตัวไหนเท่เลย ตอนนี้มาสามมันจะตายสามปะวะ โอ้โหตายแค่เนี้ย ไม่มันเลยว่ะ โอ้ย เออมันต้องอย่างงี้ตายสี่เดี๋ยวพี่จัดให้ โอ้ยไอ้เชี่ยไม่เอาจับลูกแดงๆไอ้นี่ใช้ทิ้งไปอยากได้ตัวแดงๆอะมาแล้วมาแล้วโอ้โหอันนี้มาน้อยเกินอะ ปุ้มตายสองไอ้เชี่ยมาแล้วโอ้ยมันมาจุดใส่แดงแล้ว มัวแต่เล่นนะเดี๋ยวตายหาว เฮ้ย มาแล้วมาแล้วไอตัวผู้นำถือธงกะโหลกนี่ ไม่ได้เก่งอะไรเลยเนี่ยไม่ได้อึดกว่าใครเพื่อนเลยเนี่ย ไอตัวนี้เก็บไว้เก็บไว้ ไอตัวถือธงนี่ต้องเจอระเบิด มาแล้วตบ ตัวเดียวก็เอาจะถือทำไมหรือว่าธงเนี่ย ถือมันหนักเปล่าๆถ้าถือมาแล้วมันช่วยอะไรมันด้วยเนี่ยจะไม่ว่าอะไรเลยเนี่ย ถือมาไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอเคครับเหลือตัวสุดท้ายครับ เอาให้มันมีลุ้นก่อนเฮ้ยมามีลุ้นแล้วสิมึงมีลุ้นแล้วมึงไม่ได้แดกกูหรอก ได้ตัวอะไรมาวะเนี่ยเหมือนจะเป็นตุ่นฟ้านะครับ แค่เราจบไปกับ5เลเวลกันนะครับค่อยชมต่อคลิปหน้าครับขอบคุณครับ